สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาทำ DIY ทำโคมไฟแคมปิ้งนะครับ เป็น LED Filament นะครับ คือผมก็ไปเห็นคลิปของช่องน้องอ้นรีวิวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ดูแล้วก็อยากจะทำบ้างครับ ก็เลยไปหาซื้อ ชุดคิด DIY มาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ 230 บาท เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ครับอุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็น ตลับแยกสายครับ เป็นกล่องเอาไว้ แยกสายไฟเวลาต่อสายไฟ แต่ผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมมีอยู่แล้วนะที่บ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น กระปุกน้ำพริกเผาครับ ที่มันหมดแล้วเราไปล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาทำเป็นโคม ประมาณนี้นะครับ เป็นโคมของหลอดไฟนะ ใส่ไว้แบบนี้ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดคิดที่ผมมาไปซื้อมาจาก Lazada นะครับ 230 บาท ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีแถมลูกอม <laughs> แล้วก็มี ลวดนะครับ มีลวดมาให้ 3 เส้น ลวดทองแดงมาให้ 3 เส้น ยาวประมาณเท่าไหร่ 1 2 3 ประมาณ 4-5 นิ้วอะครับ ความยาว 3 เส้นนี้นะ แล้วก็ มีอุปกรณ์ ห่อมาในนี้นะครับ ก็จะเป็น หลอด LED Filament ให้มา 2 หลอดนะครับ อันนี้นะ แล้วก็มีแบตเตอรี่มาให้ 1 ก้อน แบตเตอรี่ 3.7 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ มีวงจร อันนี้เป็นวงจรชาร์จแบตเตอรี่นะครับ วงจรชาร์จแบตเตอรี่ ใช้ USB-C ในการชาร์จนะครับ สมัยใหม่เขาใช้ USB-C แล้วนะ ที่จริงผมมีวงจรแบบนี้แต่มันเป็น USB ธรรมดานะครับ USB แบบเก่า ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ตัววงจร หรี่ไฟครับ วงจร dimmer ที่เอาไว้สำหรับเราสามารถ มีตัว volume เนี่ยครับ เอาไว้ในการ หรี่ไฟได้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเรา จะต้องต่อแบบไหนบ้างครับ ครับเดี๋ยวผมจะใช้น็อตตัวนี้นะครับมันจะเจาะเหล็กได้นะครับเป็นตัวยึดระหว่างฝานี้กับกล่องนี้นะครับ ก็จะ ไขสว่านขันลงไปเลยนะครับแล้วก็ยึด ฝานี้ไว้แล้วก็ทา กาวช้างติดนะครับ เพื่อที่จะไว้เวลาใส่โคมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมเจาะก่อนนะ ครับอันนี้ ติดกาวช้างไปแล้วนะ แน่ละ ขันน็อตไปตรงนี้แล้วก็ขันน็อตไปแล้วก็ติดกาวช้าง ต่อไปก็จะเจาะรู ใส่ตัว ที่วอลลุ่ม หรี่ไฟนะครับ เจาะรูใส่ตัวนี้นะ ก็ให้มัน ขึ้นมาประมาณนี้ น่าจะได้ครับ เดี๋ยวหา ที่ใส่ก่อน ใส่ตรงไหนดี ส่วนตัววงจรหรี่ไฟตรงนี้นะครับมันก็จะมี ขั้วให้เราต่อสายอยู่นะครับก็คือ ตัวเนี้ย power ลบก็คือไฟลบที่เราออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ power บวกก็คือไฟบวกจากแบตเตอรี่ มอเตอร์บวกก็คือขั้วบวกของหลอดไฟนะครับมอเตอร์ลบก็คือขั้วลบของหลอดไฟนะ ที่จริงตัวนี้มันเอาไปปรับ ความเร็วของมอเตอร์ได้ด้วยนะครับแต่เขาก็มาประยุกต์ใช้กับหลอดไฟนะครับเอามาหรี่ไฟแทน ครับผมก็เจาะรูเล็งจากข้างล่างนะครับ แล้วก็เจาะมาใส่ตรงนี้ตัวสวิตช์นะครับ แต่ว่าตัวหมุนเนี่ย พอเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับ <laughs> มันใส่ตัวลูกบิดนี้ไม่ได้เพราะว่ามันติดครับ ติดเนี่ยติดขอบเนี่ยครับนี้ผมก็เลยต้องหาจุดเจาะใหม่นะครับถอยออกมาให้มันสามารถใส่ตัว ลูกบิดนี้เข้าไปได้ครับ ต้องเจาะใหม่ครับเจาะผิดที่ เจาะใกล้นี่ไปหน่อยครับ ครับเนื่องจากกล่องผมมันเล็กอะครับพอมาเจาะตรงเนี้ยมันไม่ได้พื้นที่เวลาเราเอาแผ่นตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วมันจะติดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจมาเจาะด้านข้างนี้แทนนะครับ ผมจะยึดวงจรนี้กับวอลลุ่มตัวนี้ไว้ ด้านข้างนี้แทนนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะขันน็อตเนี่ย เราต้องไปต่อสายอันนี้ออกมาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เดี๋ยวจะได้ ต่อวงจรเผื่อไว้ต่อวงจรนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อสายไฟไว้รอแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เดินวงจรเสร็จแล้วเราค่อยประกอบเข้ากล่องอีกทีนะครับ ต่อไปผมก็จะต้องมาเจาะรูตรงนี้2รูนะครับเพื่อที่จะให้ตัว ทองแดงเนี่ยครับ ทะลุไปข้างล่าง2จุดนะครับแล้วก็จะได้ต่อวงจรขึ้นมา ต่อสายขึ้นมาหาหลอดไฟนะครับ ครับก็เจาะยากสักหน่อยนะครับเจาะทะลุแผ่นฝาตรงนี้แล้วก็ต้องไปทะลุ ตัวพลาสติกกล่องนี้อีกนะครับ ก็จะได้แบบนี้ มานะครับก็คือ ลวดนี้สามารถทะลุมาข้างล่างได้ ถ้าเดี๋ยวตัวลวดเนี่ยครับผมก็จะใช้ท่อหดหุ้มไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันช็อตกับตัวฝานี้นะไม่ให้มันช็อตถึงกันนะครับ หุ้มท่อหดนะ ส่วนตัวลวดผมก็จะดัดไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราวางลงไปในนี้แล้วมันจะได้ อยู่ได้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทากาวติดไว้นะครับ เพื่อที่มันจะตั้งได้แบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปลายออกมาเพื่อที่เอาไว้สำหรับบัดกรีสายนะครับ ทำแบบนี้นะ2อัน จะทำอีกอันหนึ่ง ครับต่อไปก็มากะขนาดว่าหลอดไฟของเราจะอยู่ประมาณไหนนะ อยู่ความสูงประมาณไหน ครับแล้วก็ ตัวโคมของเราด้วยว่ามัน สูงได้แค่ไหนนะครับ กะขนาด ก็ประมาณนี้ เนาะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำตัวล่างกับตัวบนให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ติด หลอดไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ2อันแต่เดี๋ยวขอยึด2ตัวนี้ให้เข้าที่ก่อนนะครับ ครับ วิธีดูขั้วหลอดนะครับ มันจะมีที่ขั้วบวกมันจะมี จุดเล็กๆเนี่ยครับมีจุดเล็กๆอยู่ตรงขั้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นขั้วบวกนะครับที่มีจุดเนี่ย มีจุดอยู่ตรงขั้วนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นขั้วลบ ก็จะไม่มีจุดอะไรนะครับ โฟกัสได้ไหม นี่นะครับขั้วลบจะไม่มีจุดอะไรตรงขั้วมันนะ แต่ขั้วบวกจะมีจุดนิดเล็กๆย้ำมานะครับ คือนี่เป็นขั้วบวกนะ นี่ ซึ่งผมก็จะกำหนดให้ขั้วด้านบนอันยาวนี้เป็นบวกอันล่างนี้เป็นลบนะครับเดี๋ยวเราจะ เชื่อมติดตรงนี้นะนี่ขั้วบวกนี่ขั้วลบ ครับพอต่อเสร็จ2หลอดแล้วเดี๋ยวลองเอาแบตเตอรี่มาต่อดูก่อนนะครับ ระหว่างขั้วบวก ข้างบนนี้นะครับกับขั้วลบ นี่นะครับ สว่างทั้งสองหลอดนะ โอเค ครับ ทีนี้ตัวนี้ ตัวที่เป็นมอเตอร์บวกลบเนี่ยครับก็จะต่อออกไปที่ขาบวกลบของหลอดนะครับข้างใต้นี้นะครับ ต่อ output นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว input นี้เราไปต่อเข้าวงจรที่ชาร์จแบตอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้ก็ต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ขั้วบวกสายบวกที่ไปใช้งานนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ขั้วลบแล้วก็สายลบที่ไปใช้งาน ครับตอนนี้ผมก็ ต่อวงจรแล้วนะครับแล้วก็ใช้กาวสองหน้าติดตัววงจรชาร์จนะครับไว้อย่างนี้นะครับถ้าเวลาเราจะชาร์จไฟเราก็ถอดฝามาแล้วก็เสียบชาร์จตรงนี้ครับ เวลาจะชาร์จไฟนะ คราวนี้ก็เป็นฝาปิดแบบนี้ครับ ปิดเลย ปิดแบบนี้เลยนะ เฉพาะเวลาเราจะชาร์จไฟแล้วเราก็ถึงจะ เปิดฝามาชาร์จนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะ นี่ หรี่ได้นะครับ ปิด เปิดเร่งได้หรี่ได้นะครับ พอดี ตัวหลอดเนี่ยครับผมทำขาดไปหลอดหนึ่งตอนที่ ใส่ตัว ขวดแก้วเข้าไปอะครับไปโดนผมไปขวดแก้วมันไปไม่พอดีอะครับแล้วมันไปโดนกับตัวลวด ทำให้มันตึงนะครับทีนี้มันตึงมากจนหลอดไฟนี้ขาดไปเลย ทีนี้ผมก็เลยเหลือแค่หลอดเดียวนะครับตอนนี้ ก็ ใช้เป็นโคมหลอดเดียวไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยหาซื้ออะไรมาอีกเส้นหนึ่งนะครับแล้วค่อยเอามาใส่ที่หลังได้นะครับ นี่นะครับ ก็สวยดีอยู่นะ นี่นะครับ เร่งได้หรี่ได้ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่ามันจะใช้งานได้นานไหมนะครับ ในการเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วกว่าที่เราจะต้องได้ชาร์จใหม่เนี่ยอีกนานหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองไปใช้งานดูก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ทำพลาดไป2จุดนะครับทำหลอดขาดไปหลอดนึงแล้วก็เจาะตรงนี้นะครับเจาะพลาดแล้วก็ใส่เจาะมาแล้วก็ใส่ตัวน็อตตัวจุกนี้ไม่ได้ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับมีรูเดี๋ยวหาอะไรมาปิด ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ